ตอนที่สิบเอ็ด หรือว่าเราจะเข้ามาอยู่ในโลกของเกมจริงๆ เสียงหยดน้ำดังเบาๆ อ่า หลิวเช่อครางออกมาพร้อมในตาที่สลึมสลือค่อยๆเปิดขึ้น นี่เราออกจากตัวเกมแล้วงั้นหรือ หลิวอานจะกินข้าวแล้วหรือยังนะ นิสัยของหลิวเช่อเป็นแบบนี้ ตัวมันมักนึกถึงน้องชายของตัวเองก่อน คิดถึงตัวเองเสมอ แต่ความคิดแบบนี้ก็อยู่กับมันเพียงครู่สั้น นั่นเพราะ เออ เสียงกัดฟันจากความเจ็บปวดของหลิวเช่อดังออกมาจากลำคอ ตัวมันรู้สึกราวกับว่าในท้องของตัวเองกำลังมีคนใช้มีดกรีดลำไส้และบิดไปมาไม่หยุด และไม่เพียงแต่เท่านี้ ยังมีกลิ่นเหม็นสาบจนแสบจมูกอีก นี่มันอะไรกัน และเมื่อในตาหลิวเช่อเปิดกว้างอย่างสมบูรณ์ มันคล้ายต้องถลึงในตากว้างตกตะลึง ได้แต่ถามตัวเองว่าที่บัดซบนี่คือที่ไหน เสียงหยดน้ำที่ดังเบาก้องหู แท้จริงคือหยดน้ำเกลือกระแทกพื้น นอกจากความเจ็บปวดราวกับลำไส้ถูกบิดหั่น ร่างของหลิวเช่อรู้สึกหนาวเหน็บ หากแต่พอก้มหน้ามองสำรวจตัวเอง ก็พบว่าตัวเองอยู่ในหลุมขุดที่เต็มไปด้วยเลือด เจิ่งนองตัวจนมาถึงหน้าอก บรรยากาศแบบนี้แทบจะทำให้คนรู้สึกช็อกและอยากกรีดร้อง แต่โชคดีหลิวเช่อคือคนจิตแข็ง เกมเทพอมตะที่มันเล่นในหลายปีได้หล่อหลอมตัวมันด้วยภาพแบบนี้มาซ้ำแล้วซ้ำเล่า สำนักอธรรมฉากเช่นนี้ไม่ใช่ไม่เคยพบเห็น แต่ปัญหาตอนนี้คือมันควรออกจากตัวเกมแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมหลิวเช่อยังรู้สึกว่าตัวมันอยู่ในเกมเทพอมตะอยู่เลย และนอกจากนั้นบรรยากาศรอบด้านแบบนี้ นี่ตัวมันอยู่ในฉากสังหารโหดของเหล่าพรรคมารหรือสำนักอธรรมหรืออย่างไร ตัวมันตอนนี้ราวอยู่ในคุกมืดของฝ่ายผู้ฝึกตนวิถีมารเลย หลิวเช่อที่คล้ายจะยังไม่เข้าใจสถานการณ์ของตัวเองมากนัก มันค่อยๆหันคอเอียงซ้ายไปช้าๆ นั่นเพราะตัวมันคล้ายได้ยินเสียงของเด็กดังเบาๆ ออกมาว่าท่านพ่อ ท่านแม่ ข้าคิดถึงท่าน และทันทีที่มันหันไป มันก็เห็นเด็กร่างซีดขาวที่น่าอายุวัยราว แปดถึงสิบ ปี ร่างอยู่ในบ่อขุดที่เจิ่งนองไปด้วยเลือดเช่นกัน ไม่ใช่เพียงหนึ่ง หากแต่มีนับสิบที่มองเห็น และในขณะนั้นเอง ซาเสียงโลหิตสาดกระเซ็น เด็กน้อยที่เรียกหาพ่อแม่ของตัวเองคนนั้น ราวกับทนความเจ็บปวดทรมานไม่ไหว หมดสติจมลงไปในหลุมโลหิต เด็กน้อยเจ้าเป็นอะไร เสียงของหลิวเช่อดังเช่นนี้ในห้วงจิตด้วยความเป็นห่วงเด็กน้อย พร้อมพยายามจะยกมือขึ้นปรารถนาจะยื่นมือไปช่วยเด็กน้อยที่จมน้ำในบ่อโลหิต แต่พอเริ่มคิดจะยกมือ ร่างกายของหลิวเช่อก็ราวกับถูกมีดนับพันกรีด มันเป็นความทรมานระดับยิ่งยวด นี่ไม่ใช่ความเจ็บปวดที่เกมควรจะมี นี่มันอะไรกันแน่ และในเวลาเดียวกันกับที่หลิวเช่อรู้สึกตัว ในถ้ำที่มืดมิด มีเพียงครบเพลิงไหวตามกำแพงที่ให้แสง และมีหลุมขุดโลหิตนับร้อย มุมไกลมีกลุ่มคนเดินก้าวเข้ามาปรากฏเป็นภาพเงาฉาย และพวกมันก็หยุดอยู่ด้านหน้ากลุ่มหลุมโลหิตนับร้อย สายตาแต่ละคนมองทอดไปที่หลุมโลหิตที่ต่างมีเด็กเล็กอยู่ด้วยสายตาเฉยชา การหลอมร่างสะสมโลหิตไปถึงไหนแล้ว บุรุษที่อยู่ด้านหน้าสุดสวมใส่ชุดมีราคาสีมืดตัดกับสีผ้าแพรแดงมันเงาพูดขึ้น ใบหน้าของคนผู้นี้ช่างมีเอกลักษณ์ เบ้าในตากลมลึก ใบหน้าซูดซีด ริมฝีปากแห้งผาบ ไร้คิ้วผมบาง เชื่อแน่ว่าหากใครเคยพบเห็นต้องจำได้แน่ และหลิวเช่อก็เช่นกัน ในมุมไกลๆ หลิวเช่อมึนงงได้แต่พูดกับตัวเองว่า นี่มันต้องเป็นบั๊กต้องเป็นบั๊กของเกมเทพอมตะ ซูจ้าน เจ้าสำนักทาลา ลานโลหิต สำนักฝ่ายอธรรมระดับพิภพหนึ่ง สมญานามผู้กลืนกินศพ นี่มันมินิบอสของตัวเกมเวอร์ชั่นแรกเลยนี่ มันตายไปแล้วจากเนื้อเรื่องหลักนี่ เจอได้แต่ในห้วงมิติแห่งความฝัน ทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่เหมือนกับว่ายังมีชีวิตและรับบทสำคัญของตัวเกมอีกล่ะ หลิวเช่อตอนนี้คิดหัวแทบแตก ในหัวปรากฏทฤษฎีมากมาย จากนั้นอยู่ๆร่างก็คล้ายหนาวสั่นลืมความเจ็บปวดแทบทั้งหมด ในใจจดจ่ออยู่กับการตั้งสติเรียกหน้าจอระบบเกมขึ้น ตึง หลิวเช่อตอนนี้ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจ เมื่อตัวมันพบว่าข้อมูลในระบบแตกต่างจากที่มันเคยเห็นเล็กน้อย แต่ความเล็กน้อยนี้ทำให้มันแอบสั่นกลัว ชื่อตัวละครของหลิวเช่อปรากฏอักษรซ้อนทับ คล้ายกับว่ามีสองชื่อ ชื่อหนึ่งคือหลิวเช่อ หากแต่อีกชื่อปรากฏเป็นอักษร นอกจากนั้นระดับการฝึกฝนหลิวเช่อพบว่าตัวเองไร้การฝึกฝน หากแต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั่นคือ นี่ตัวเราเลเวลศูนย์เลยงั้นเหรอ นอกจากนั้นยัง ยัง ยังไม่ใช่ผู้เล่น แต่ แต่เป็น เอ็น พี ซี งั้นเหรอ แอล วี ศูนย์ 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 คนธรรมดาที่อ่อนแอราวกับหญ้าแห้งในโลกแห่งเทพอมตะ ชื่อตัวละคร จุดจุดจุด เอ็น พี ซี หลิวเช่อ หลิวเช่อตอนนี้แผ่นหลังเย็นเฉียบ หลังเห็นข้อมูลตัวละครของตัวเองมีเขียนคำว่า เอ็น พี ซี ปรากฏ หลิวเช่อใช้สายตาพร้อมมือที่เจ็บปวดราวมีดกรีด กดแต่ปุ่มตรวจสอบหน้าจอระบบอย่างรวดเร็ว เพื่อมองหาปุ่มออกจากเกม หากแต่ว่า ไม่มี ไม่มี ปุ่มออกจากเกม ไม่มี นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ในหัวความคิดของหลิวเช่อร้อนรนถึงขีดสุด แต่ความร้อนรนนี้ก็อยู่เพียงครู่เดียว หลิวเช่อคือชายหนุ่มที่เคยพบเจอเรื่องยากลำบากมาตั้งแต่เด็กๆ เหตุการณ์ผิดหวังและไม่คาดฝันเกิดกับหลิวเช่อครั้งแล้วครั้งเล่า และนั่นก็ทำให้หลิวเช่อพอมีภูมิต้านทานเรื่องไม่คาดฝันอยู่มาก ตอนนี้สติของหลิวเช่อจดจ้องไปที่ซูจ้านและคนของมัน ในหัวเริ่มคิดคาดเดาสิ่งต่างๆ อย่างเป็นเหตุเป็นผล ถ้าซูจ้านปรากฏตัวที่นี่ นี่ก็อาจจะพอเดาได้ว่าตัวเราตอนนี้อาจจะอยู่ในพื้นที่ของสำนักทาราลาโลหิต สำนักนี้คือสำนักฝ่ายอธรรมที่จะถูกกำจัดในเวอร์ชั่น สองจุดสอง ด้วยกลุ่มผู้เล่น แต่ปัญหาที่เราต้องคิดตอนนี้คือ ตัวเราที่มาอยู่ตรงนี้ในสภาพแบบนี้คือตัวอะไรกันแน่ หนึ่ง เป็นเพราะบั๊กของเกมในช่วงอัพเวอร์ชั่นใหม่ ตัวละครหรือ ไอ ดี ของเราเกิดความผิดปกติ ตัวเราติดอยู่ในโลกแห่งเกมในเวอร์ชั่นเก่า ถ้าเป็นทฤษฎีนี้เราต้องหาทางแจ้งผู้พัฒนาแล้วให้รีบแก้ไข หลิวเช่อคิดแบบนี้ตัวเองก็มองหาระบบแชทและร่างก็สั่นเครืออีกครั้ง นั่นเพราะ ในระบบแชทจะแสดงจำนวนผู้ที่อยู่ในระบบ หากแต่ผู้ที่อยู่ในระบบตอนนี้คือ ศูนย์คน ไม่มีคนอยู่ในระบบ คอของหลิวเช่อแห้งผาก กลืนน้ำลายลงคออย่างไม่เชื่อตัวเอง มันปักตกทฤษฎีบั๊กของเกม แล้วคิดว่าบริษัทที่พัฒนาจะช่วยตัวมันออกไปได้ในทันที พร้อมคิดในใจถึงทฤษฎีที่บ้าบอและแสนแฟนตาซียิ่งกว่า หรือว่าเราจะเข้ามาอยู่ในโลกของเกมจริงๆ นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ